นี่นะครับท่านผู้ชม หลังจากผม ได้เก็บไข่ของ จิ้งหรีดเอาไว้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือ จิ้งหรีดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ตอนนี้ก็ ผมได้เก็บไข่ ของจิ้งหรีดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้แล้วนะครับ นะครับ วิธีการเก็บ ผมก็จะเอาใส่ ขุยมะพร้าวนะครับท่านผู้ชม ใส่ขุยมะพร้าว นี่ครับคือจิ้งหรีดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อันนี้ก็ได้หมดไข่ไปแล้วนะครับ นี่ครับวิธีการเก็บไข่ของ ผม ไข่จิ้งหรีดนะครับ นี่ครับ ผมก็จะ บันทึกวันเวลาเอาไว้ วันนี้ผมได้เก็บวันที่เก้าเดือนหก สองสามนะครับ อันนี้ครับสภาพไข่ของ จิ้งหรีด ที่ผมได้เก็บไว้นะครับ ไข่นี้ก็ต้องมีอุณหภูมิและความชื้นครับ ไอตัว ที่ผมเก็บไว้ก็คือ ตัวนี้ตัวที่เป็นสีน้ำตาลเข้มๆนั่นก็คือ ขุยมะพร้าวนะครับท่านผู้ชม นี่ผมก็จะได้เก็บ แต่ละครั้งนะครับ ผมก็จะได้บันทึก วันเวลาเอาไว้ อันนี้ก็มีอีกถุงนึงนะครับ วันที่สิบเอ็ดเดือนหก สองสามนี่ครับ อันนี้ไอ้ที่เป็นเม็ดขาวๆเล็กๆก็คือ ไข่จิ้งหรีดนะครับ นี่ครับเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ขุยมะพร้าวตรงนี้เราก็ต้องให้ความชุ่มชื้นเอาไว้นะครับโดยการฉีด ฟ็อกซี่ ให้มันมีความชุ่มชื้นนะครับนี่ครับ อันนี้เริ่มแห้ง อันนี้ผมก็เพิ่งเก็บวันที่สิบห้าเดือนหก สองสามนะครับ ผมก็จะบันทึกเอาไว้ นี่ครับผมก็เก็บได้สามถุง นี่ครับ จิ้งหรีดชุดแรกของผม นี่ครับ ได้ออก ออกมาแล้วนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมจะดูว่า จะเห็นได้ว่าเป็นลูกจิ้งหรีดที่ตัวเล็กๆมากเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็เตรียมบ่ออนุบาลต่อไป นี่ครับ ตัวเล็กๆ นี่ครับ อันนี้คือ ชุดแรก ที่ผมเก็บไว้นะครับ เป็นวันที่แปด เดือนหก นี่ครับ ก็ได้เพาะออกเป็นตัวแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็ทำการ แยกและ เก็บไว้ในบ่ออนุบาลต่อไปนะครับ การเลี้ยงจิ้งหรีดของผมก็เป็น ลักษณะแบบบ้านๆนะครับ ไม่ต้องมีโรงเรือน นี่ครับ เลี้ยงแบบในถังนี่เลยนะครับ เน้นพื้นที่ที่น้อยๆครับ เพราะเป็นการทดลอง เลี้ยง นี่ผม ได้ซื้อถัง อันใหม่มานะครับ ที่มีขนาดใหญ่กว่า ถังเดิมนะครับ เพื่อจะเป็นบ่อ อนุบาลของจิ้งหรีดชุดแรกของผมนะครับ คือตัวนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า บ่ออนุบาลของผมจะเป็นลักษณะหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ เลี้ยงแบบ นี่แหละครับ เป็นทาวน์เฮาส์เล็กๆนี่แหละครับ ไม่ต้องใช้พื้นที่มากมาย เป็นการเลี้ยงแบบทดลอง เลี้ยงแบบ เอาไว้กินนะครับ ถ้าได้จำนวนเยอะๆหรือมากกว่านี้ก็ จะได้จัดจำหน่ายไปนะครับ เดี๋ยว มาดูกันว่าบ่ออนุบาลของผม กับจิ้งหรีดชุดแรกที่ผมซื้อมานะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ในราคาหนึ่งร้อยกว่าบาท นี่ครับ อันนี้ชุดแรกที่ผมได้นะครับ ที่ผมเก็บมา และชุดที่สอง ชุดที่สาม ชุดที่สี่ต่อไปนะครับ ผมก็ จะต้องซื้อ ถังมาไว้เหมือนเดิมนะครับ คือถังสีเขียวนะครับ ก็มีขนาดใหญ่กว่า ถังสีดำ เพื่อเป็น ถังสำหรับเลี้ยงจิ้งหรีดใน ทาวน์เฮาส์ หรือว่าพื้นที่เล็กๆนะครับ แคบๆ เราก็สามารถเลี้ยงจิ้งหรีดได้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ชุดนี้เราก็ ทำเป็นเมนูอาหารต่อไป เดี๋ยวมาดูกันว่า บ่ออนุบาลบ่อแรก จะเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับก็จะใช้จิ้งหรีดชุดนี้แหละครับ ข้อควรระวังก็คือ มัน สามารถไต่ขึ้นมาได้นะครับ ท่านผู้ชม ชมการต่อไปนะครับ นี่ครับ บ่อจิ้งหรีด โดยการ Diy วาย จาก กล่องพลาสติกนะครับ หรือว่ากล่องเครื่องมือ นี่ครับก็จะมีขนาดสูงอยู่นะครับท่านผู้ชม ผมก็ได้เอา นี่ครับมันจะมีตัวเล็กๆนะครับลูก ทำเป็นบ่ออนุบาลนะครับ นี่ครับ แล้วก็ผมก็ได้ทำการซื้อ รังไข่ครับ แผงไข่พลาสติกนะครับเอ้ย ขอโทษ แผงไข่กระดาษนะครับนี่ครับ โดยใส่ ในกล่องพลาสติก และก็แถบ ไอ้สีเงินเงินนี่ก็คือ ป้องกันไม่ให้ ตัวจิ้งหรีด ไต่ออก ไปข้างนอกได้นะครับ ป้องกันการหลบหนีได้เป็นอย่างดีครับเพราะว่า แผ่นสี เงินเงินนี้มันจะ มีความลื่นนะครับจิ้งหรีดไม่สามารถ เกาะและไต่ออกจาก กล่องพลาสติกที่ผม จัดเตรียมไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นบ่ออนุบาล นี่ครับท่านผู้ชม มันก็สามารถเลี้ยงได้นะไม่จำเป็นต้อง ใช้พื้นที่ที่ใหญ่ๆกว้างๆนี่เป็นพวกทาวน์เฮาส์เป็น พื้นที่เล็กๆที่มีอากาศถ่ายเทนิดนึงนะครับก็สามารถเลี้ยงได้นะครับจิ้งหรีด ท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดติดตาม เพื่อให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ เดี๋ยวรอ คลิปหน้า ว่าจิ้งหรีดผม จะโตไหมนะครับ อันนี้ก็อยู่ขั้นบ่ออนุบาลอยู่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เราก็จะได้จัดเตรียมอาหาร อาหารจิ้งหรีดก็คือ เป็นอาหารไก่ไข่นะครับ เราก็มาบด ให้เป็น ชิ้นเล็กๆ หรือผงเล็กๆนะครับ เพื่อจะให้ จิ้งหรีดที่ตัวเล็กๆนี้นะครับ ตัวขนาดนี้ได้ดูด กิน ได้นะครับ สำหรับน้ำ ก็จะเป็น จะใช้ ฟ็อกซี่ฉีด ในแผงไข่ก็ได้นะครับ โดยที่ฉีดแบบ ไม่ให้เปียก มากเกินไปนะครับ เพื่อ ให้จิ้งหรีดตัวเล็ก สามารถดูด ในแผงไข่กระดาษได้นะครับ หรือว่า เราจะฉีดใส่ ขุยมะพร้าวนะครับ ที่ เป็นชิ้นเล็กๆ ให้มันชุ่มๆ แล้ว จิ้งหรีดก็จะสามารถดูดกินได้นะครับ ถ้างั้นก็ แบบนี้ครับ แบบนี้ก็ จิ้งหรีดตัวเล็กก็ดูดกินอยู่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ กำลังดูดกินน้ำ ที่ผมฉีดใส่ในกระดาษนะครับ นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ ผมจะลงคลิปไปเรื่อยๆ ถ้าผม เลี้ยงขึ้นมาโต คลิปต่อไปก็ ให้มาชมกันได้นะครับว่ามันเป็นแบบไหน ที่ผมเลี้ยงในกล่องเล็กๆนี่นะครับ ขอบคุณครับ